สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องผู้พัน ขาประจำนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผู้พันก็พาท่านผู้ชมนำเศษวัสดุเหลือใช้เนี่ยนะครับเป็นท่อ พี วี ซี ขนาด สี่หุนนะครับ มาให้ ท่านผู้ชมนะครับรับชมเกี่ยวกับการที่เราจะทำที่ปอกสายไฟแบบง่ายๆเลยนะครับถ้าถ้าท่านผู้ชมนะครับ ไม่มีที่ปอกสายไฟก็เอา วัสดุที่เหลือใช้เนี่ยนะครับมาทำได้นะครับไม่ต้องเสียเงินไปซื้อนะครับอุปกรณ์ก็มีเจ้ามีดใบมีดคัตเตอร์เนี่ยครับอันเล็กๆนี้นะครับ สำหรับท่อ พี วี ซี นี่นะครับที่ นำมานะครับก็ตัดไว้เรียบร้อยแล้วครับก็ผ่า ประมาณนี้นะครับใช้เลื่อยตัดลงไปนะครับก็เวลาเราตัดลงมาแล้วนะครับ ก็เวลาเราจะง้างขึ้นนะครับมันถ้าเราไม่ใช้ไฟลนบริเวณตรงนี้มันก็จะง้างขึ้นไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ไฟลนให้มันอ่อนตัวเพื่อง้าง ขึ้นนะครับเพื่อที่เราจะใส่ เจ้ามีดนี้นะครับ เป็นตัวตัด ก็ใช้ ไฟแช็กนะครับ ในการค่อยๆลนให้เขาอ่อนตัวนะครับ ก็ท่อ พี วี ซี นี้ก็เป็นท่อ พี วี ซี ขนาดสี่หุนนะครับ เนี่ยครับ ก็เวลาลนเขาก็เริ่มอ่อนตัวครับก็ง้างขึ้นมาได้ครับ ถ้าเราง้างเขาเลยนะครับมันก็จะหักนะครับเราก็ต้องทำให้เขาอ่อนตัวแบบนี้นะครับ เมื่อง้างได้แบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ตัดบริเวณตรงนี้ลงไปนะครับเพื่อที่จะ ใส่ใบมีด นะครับ นี่เราก็ใช้นี่ครับ ที่ตัดท่อ พี วี ซี นะครับเป็นกรรไกรนะครับ ค่อยๆ ตัดเขาลงไป เพื่อใส่ใบมีดนะครับแบบนี้ นี่นะครับ ก็เราก็จะใส่ ใบมีดอย่างนี้ ลงไป นี่ แบบนี้นะครับก็ใช้เจ้าตัวที่เราเนี่ยตรงนี้กดลงไปให้แน่นนะครับ ก็ท่านผู้ชมเวลาใส่มีดก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเนี่ยเขาก็จะ ลงไปแบบนี้ นะครับ เนี่ยนะครับเจ้าตัวส่วนตรงนี้นะครับมันเป็นส่วนโค้ง เราก็จะทำให้มัน แบนนะครับเพื่อที่จะให้สัมผัสกับ มีดตรงนี้นะครับเราก็ใช้ไฟลนเลยครับ ทำให้เขาแบนนะครับ นะครับ ใช้ครีมนี่เลยครับ ก็เราก็บีบเงี้ยครับท่านผู้ชม ก็เมื่อเขาอ่อนตัวก็จะบีบง่ายครับ นะ เมื่อบีบแล้วนะครับท่านผู้ชมมันก็จะได้แบบนี้ครับเนี่ย มันก็จะแบนติดไปแบบนี้กับ ตัวมีดนะครับ สำหรับเจ้าตรงนี้นะครับมันยื่นออกมามันก็เป็นจะเป็นอันตรายเวลาเราใช้งานเราก็ ใช้คีมหักนะครับ นี่นะครับ หักแล้วก็เนี่ยครับด้านข้างก็ ไม่มีละครับใช้หนีบอย่างนี้ได้เลยนะครับเนี่ย ก็แค่นี้ครับเนี่ยตรงนี้เขาก็จะง้างแบบนี้ทีนี้เราก็จะใช้เป็นที่หนีบอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองกับ อุปกรณ์นี่นะครับ ที่จะ ใช้ทดลองก็อันนี้สายไฟขนาดสองคูณหนึ่งนะครับอันนี้สายไฟขนาดสองคูณสองจุดห้านะครับ ก็เราลองขนาดสายไฟ นะครับ สองคูณสองจุดห้านะครับเนี่ยเวลาเราปอกนะครับเราก็ทำให้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยปอกง่ายๆเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยนะก็เอาเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วกดหมุนแล้วก็ดึงเนี่ยครับมันก็จะ เนี่ยครับ ปอกสายไฟง่ายเลยครับ ตัดด้วยรวดเร็วแล้วก็ ประหยัดเงินด้วยครับสำหรับการที่เราใช้เศษวัสดุแบบนี้เหลือใช้มาทำเป็นที่ปลอกสายไฟนะครับก็ตัด งานปลอกสายไฟได้รวดเร็วนะครับก็ถ้าผู้ชมคิดว่าถ้ามันเทอะทะไม่สะดวกก็จะใช้ที่ปอกแบบซื้อมาก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับแต่อันนี้ก็เป็น เทคนิคดีๆที่นำวัสดุ เหลือใช้นะครับมา ใช้ในบ้านได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงมีรายละเอียดให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ช่องผู้พันขาประจำด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ